การเผชิญกับเพลิงไหม้จากรถบัสเป็นสถานการณ์ที่อันตราย และต้องการการตอบสนองที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นี่คือขั้นตอนที่ควรปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว อย่าตื่นตระหนก การรักษาความสงบจะช่วยให้คุณสามารถคิดและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ หาทางออกฉุกเฉิน ใช้ประตูฉุกเฉินหรือหน้าต่างที่สามารถเปิดได้ ช่วยเหลือผู้อื่น หากมีผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือพวกเขาออกจากรถบัส โทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน โทร 191 หรือหมายเลขฉุกเฉินในพื้นที่ของคุณ แจ้งข้อมูลสำคัญ บอกตำแหน่งที่เกิดเหตุและรายละเอียดของเหตุการณ์ อย่ากลับเข้าไป แม้ว่าจะมีสิ่งของสำคัญอยู่ในรถบัส การกลับเข้าไปอาจทำให้คุณเสี่ยงต่อการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต อยู่ในที่ปลอดภัย หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้รถบัสที่กำลังไหม้ รอเจ้าหน้าที่ รอจนกว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหรือหน่วยกู้ภัยจะมาถึง ดูแลผู้บาดเจ็บ หากมีผู้บาดเจ็บ ให้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช่น การห้ามเลือดหรือการช่วยหายใจ เรียนรู้การใช้เครื่องมือฉุกเฉิน รู้วิธีการใช้ถังดับเพลิงและอุปกรณ์ฉุกเฉินอื่นๆ เข้าร่วมการฝึกอบรม เข้าร่วมการฝึกอบรมเกี่ยวกับการป้องกันและการตอบสนองต่อเหตุเพลิงไหม้ การเตรียมตัวและการรู้วิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้จากรถบัสสามารถช่วยชีวิตคุณและผู้อื่นได้ หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณมีความพร้อมในการเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินนี้